วันนี้นะคะเราจะไปส่องหนุ่มๆสาวๆ AnyMind กันค่ะ ชื่ออะไรคะ อยู่ทีมอะไรเอ่ย
โฟโต้ครับ อยู่ทีม sales ซี จี ครับ
สเปคที่ชอบคือแบบไหน
ก็แบบไหนก็ได้ไม่มีสเปคตายตัว แต่แบบนิสัยเข้ากันได้พอ
ไม่มีแบบว่าขาวสวยหมวยเอ็กอย่างนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
ขอหนึ่งเพลงในปีนี้
Love Hangover
ทำไมถึงเป็นเพลงนี้อ่ะ
ไม่รู้มันออกใหม่
โสดไหมโสดไหม
ไม่โสดแล้วครับ
ไม่โสดแล้ว ชื่ออะไรคะ
ชื่อโอเว่นครับ
เอออยู่ทีมอะไรเอ่ย
อยู่ทีม music ครับ
แล้วสเปคตอนนี้จีบได้ไหมสเปคแบบไหน
จีบได้ไหมยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
อุ้ยทำไมยังไม่พร้อมอ่ะ
เพิ่งโสดเพิ่งโสด สเปคจริง ๆ ไม่ไม่มีแต่แบบชอบคนที่แบบเออมีทั้งมุมสวยมุมน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ขอหนึ่งเพลงให้กับสถานะหัวใจในวันวาเลนไทน์หน่อย
เพลงเธอเก่งก็ได้
อุ้ย
เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำ
Thank you
ชื่อจูนอยู่ Original ค่ะ
ชื่อน้ำค่ะ อยู่ทีม New Business
อ๋อ ถามได้ไหมคะว่าโสดไหม
ไม่โสดค่ะ
ไม่โสดค่ะ
ชอบคนแบบไหน
หล่อ หล่อค่ะ
ขอหนึ่งเพลงให้กับสถานะหัวใจในวันวาเลนไทน์นี้หน่อย
Fuck Valentine ก็หัวไม่อยู่
L O V E ค่ะ L is for the way
อ๋อ อุ้ยอินเตอร์มาก มีความ classy
L is for the way you look
ตอนแรกกูเป็นเพลงไทยด้วยซ้ำ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกอีทค่ะ อยู่ทีม Creative ค่ะ
สถานะหัวใจเป็นไงบ้างคะ
มันแห้งเหี่ยวเลย
สเปคชอบชอบคนแบบไหน
ชอบหนุ่มแว่นตาขีดน่ารักอ่า
ขอหนึ่งเพลงให้กับวันวาเลนไทน์นี้หน่อย
Bad Valentine กันนภัทรค่ะ
สันวันแห่งความรัก
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วที่วาเลนไทน์ไม่มีใครเลยเน้นๆเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
bye bye กล้องอยู่ทีม ไอ เอ็ม เอ็ม นะคะ ชื่อจีน่าค่ะ
ขอสเปคหน่อยได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะ ขอแค่นิสัยถึงกันพอ
ขอต้องแบบตีอาหรับ
เป็น หนุ่มตี
อ๋อเป็นหนุ่มตี
พี่ตีไงพี่ตี
ใช่
น่าจะสีเดียวกัน
ขอหนึ่งเพลง
สักวันฉันจะหายดีค่ะของ
สักวันฉันจะหายดี
คือโสดเหรอคะ หรือว่าจีบได้
Complicated
อุ้ย
ชื่อบ๊วยเข็มครับอยู่ทีม media ไม่มีตายตัวครับผมใส่เข้ากันได้ก็พอ
โสดไหมคะ
อ่าไม่แต่ละไม่แต่ละครับ
เพลงให้กับวันวาเลนไทน์นี้หน่อยค่ะ
เพลงรักของทีมแมนดาว
คิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น
ชื่อมอสค่ะ อยู่ทีม media นะคะ
เป็นผู้ชายที่ตายตัวไหมคะ
วายรู้ได้ไงคะว่าที่ฉันชอบผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงจะชอบคนที่นิสัยมากกว่า
ขอหนึ่งเพลงให้กับวันวาเลนไทน์นี้หน่อย
เจ้าที่แรง
เจ้าที่แรง
เออ เป็นอย่างนี้ไป
พี่ชันอยู่ตำแหน่งอะไรคะ
เออเป็น Head of Creator Growth
ชันบอกสเปคพี่ชันได้ไหมคะ
บอกยากอ่ะ เหมือนภรรยาพี่อ่ะ
อ๋ออุ้ย
วายอะตอมครับ
อยู่ทีมอะไรคะ
อ่าอยู่ พี ซี Production ครับ
มีสเปคสาวในใจไหมคะ
ผมหอมผิวแทนครับ
หนึ่งเพลงได้ว่าเลยวันวาเลนไทน์หน่อยค่ะ Bird of
Birds of a feather, we should stick together. I know.